การป้องกันอหิวาตกโรค กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองจอมพล มีคำตอบ ไปเรียนรู้กันเลย การรักษาจำเพาะ จำเป็นต้องรีบให้การรักษาอ่างทันวิ่งทวนด้วยสารน้ำที่ประกอบด้วยสารละลายเกลือแร่ในปริมาณที่พอเพียงเพื่อแก้ไขภาวะเลือดเป็นกรดและภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำในผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถให้การรักษาโดยให้สารละลายดังกล่าวทางปากในปริมาณที่เทียบเท่ากับปริมาณน้ำที่สูญเสียไปโดยประมาณคือร้อยละห้าต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมในรายที่เป็นน้อยร้อยละเจ็ดต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมในรายที่มีอาการปานกลางและร้อยละสิบในผู้ป่วยมีอาการช็อกควรให้น้ำเกลือไอโซโทนิกทางหลอดเลือดทันทีน้ำเกลือควรประกอบด้วยไบคาร์บอเนต อะซิเตรตหรือแลคเตตไอออน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรและ สิบถึงสิบห้า มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรของโพแทสเซียมเช่น Dacca solution หรือ Ringer's lactate ภายหลังการให้สารน้ำทางหลอดเลือดจนกระแสไหลเวียนโลหิตดีขึ้นแล้วจึงเปลี่ยนมาให้ทางปากได้เพื่อรักษาความคงตัวของสมดุลสารน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย การพิจารณาเลือกชนิดของยาปฏิชีวนะในการรักษาควรใช้ข้อมูลการเฝ้าระวังการดื้อยาของเชื้อทางงอห้องปฏิบัติการเพื่อทราบแนวโน้มการดื้อยาประกอบการพิจารณาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อดื้อยาในปัจจุบันสามารถเลือกใช้ยาที่เหมาะสม First Drug of Choice ในรายที่อาการรุนแรงให้พิจารณาในการรักษาโดยให้ยาปฏิชีวนะเทตราไซคลีนหรือยาปฏิชีวนะตัวอื่นๆจะช่วยลดระยะของโรคให้สั้นลงลดการสูญเสียน้ำตลอดจนลดระยะของการแพร่เชื้อลง ยาปฏิชีวนะองค์การอนามัยโรค ให้คำแนะนำการรักษาคือ เด็กอายุต่ำกว่า แปด ปีให้นอร์ฟลอกซิซิน ยี่สิบ มก.ต่อวันนาน สาม วัน เด็กอายุมากกว่า แปด ปีให้เทตราไซคลีน สามสิบ มก.ต่อวันนาน สาม วัน ในผู้ใหญ่ให้ เทตราไซคลีนครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัมวันละ สี่ ครั้งนาน สาม วันหรือ ด็อกซิไซคลีนครั้งละ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมวันละ สอง ครั้งนาน สาม วันหรือ นอร์ฟลอกซิซินครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัมวันละ สอง ครั้งนาน สาม วัน กรณีเชื้อดื้อต่อเทตราไซคลีน วิธีการควบคุมและป้องกันโรค หนึ่ง มาตรการป้องกัน หนึ่ง จัดให้มีการสุขาภิบาลในเรื่องการทำลายอุจจาระและการป้องกันแมลงวันจัดที่สำหรับล้างมือในกรณีที่ไม่มีส้วมควรกำจัดอุจจาระด้วยการฝังและที่ฝังจะต้องห่างจากแหล่งน้ำดื่มน้ำดื่มควรต้มหรือใส่คลอรีนน้ำใช้ควรได้จากแหล่งที่สะอาด สอง ควบคุมแมลงวันโดยใช้มุ้งลวดพ่นยาฆ่าแมลงหรือใช้กับดักควบคุมการขยายพันธุ์ด้วยการเก็บและทำลายขยะโดยวิธีที่เหมาะสม สาม ระมัดระวังเรื่องความสะอาดของอาหารควรเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงใหม่หรือแน่ใจว่าสะอาดการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร สี่ นมหรือผลิตภัณฑ์นมควรผ่านการพาสเจอร์ไรซ์หรือการต้มก่อนให้คำแนะนำเรื่องการควบคุมการผลิตการเก็บรักษาและการจัดจำหน่ายให้ถูกสุขลักษณะ ห้า ควบคุมการผลิตอาหารและเครื่องดื่มให้เหมาะสมให้ใช้น้ำผสมคลอรีนในงานผลิตอาหารและเครื่องดื่ม หก ผู้ที่ต้องเดินทางไปยังท้องที่ซึ่งมีความเสี่ยงในการติดโรคสูงอาจกินยาปฏิชีวนะจะช่วยป้องกันโรคได้สำหรับระยะเวลาสั้นๆเช่นภายในสองสัปดาห์แต่เชื้ออาจดื้อยาได้ เจ็ด การให้วัคซีนป้องกันโรคอหิวาตกโรคในขณะที่มีการระบาดปัจจุบันนะไม่แนะนำให้ใช้แล้ววเพระสามารถป้องกันได้เพียงร้อยละห้าสิบและมีอายุสั้นเพียง สามถึงหก เดือนสำหรับวัคซีนชนิดกินที่ให้ภูมิคุ้มกันสูงต่อเชื้ออหิวาสายพันธุ์ โอ หนึ่ง ได้หลายเดือนมีใช้แล้วหลายประเทศมีสองชนิดชนิดแรกวัคซีนเชื้อยังมีชีวิตกินครั้งเดียวสายพันธุ์ ซี วี ดี หนึ่งศูนย์สาม เอช จี อาร์ ส่วนชนิดที่สองเป็นเชื้อตายแล้วประกอบด้วยเชื้ออหิวาตายแล้วกับ cholera toxin ชนิด บี เอส ยู บี ยู เอ็น ไอ ที กินสองครั้ง แปด การป้องกันการระบาดในสถานเลี้ยงเด็กเล็กโดยรักษาความสะอาดสถานที่ข้าวของเครื่องใช้เจ้าหน้าที่ล้างมืออย่างสม่ำเสมอแยกผู้ป่วยที่มีอาการอุจจาระร่วงและเพาะเชื้อหาสาเหตุของการป่วย เก้า มาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายประชากรอาหารและสินค้าอื่นๆไม่นิยมทำนอกจากมีข้อบ่งชี้ชัดเจน สอง การควบคุมผู้ป่วยผู้สัมผัสและสิ่งแวดล้อม การรายงานระบบเฝ้าระวังโรคของสำนักระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขหากมีผู้ป่วยอุจจาระร่วงเกิดขึ้นพร้อมกันมากกว่าสองรายในสถานเลี้ยงเด็กซึ่งต้องให้การรักษาแสดงว่ามีการระบาดต้องทำการสอบสวนโรค การแยกผู้ป่วยสำหรับผู้ที่ต้องรับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาลมาตรการแยกผู้ป่วยอย่างเด็ดขาดถือว่าไม่จำเป็นถ้าหากมีการจัดการด้านสุขอนามัยอย่างดีควรระมัดระวังการปนเปื้อนเชื้อจากอุจจาระผู้ป่วยหรือผู้สงสัยว่าอาจจะป่วยไม่ควรประกอบอาหารหรือดูแลเด็กหรือผู้ป่วยจนกว่าผลการตรวจอุจจาระรอเรคเทอร์โซให้ผลลบสองครั้งเก็บตัวอย่างอุจจาระห่างกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปและไม่เร็วกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงภายหลังได้รับยาปฏิชีวนะ การทำลายเชื้อมีการกำจัดอุจจาระและอาเจียนของผู้ป่วยอย่างดีโดยใช้ความร้อนกรดคาร์บอริกหรือสารทำลายเชื้อตัวอื่นๆและฆ่าเชื้อในข้าวของเครื่องใช้ การแยกผู้ต้องสงสัยระมัดระวังการปนเปื้อนเชื้อจากอุจจาระผู้ป่วย การให้ภูมิคุ้มกันแก่ผู้สัมผัสในกรณีผู้สัมผัสผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงอย่างแรงควรมีการติดตามเฝ้าระวังอีกเป็นเวลาอย่างน้อยห้าวันหลังจากการสัมผัสการให้ยาป้องกันกลุ่มคนจำนวนมากไม่นิยมทำแต่แนะนำให้บุคคลผู้อาศัยร่วมอยู่ในบ้านเดียวกันกับผู้ป่วย การสอบสวนผู้สัมผัสโดยการสอบสวนโรคดูตามบุคคลเวลาและสถานที่และพยายามสอบสวนหาปัจจัยเสี่ยงและแหล่งแพร่กระจายของเชื้อเช่นน้ำหรืออาหารเป็นต้น การเพาะเชื้อจากอุจจาระผู้ป่วยแนะนำให้ทำในผู้สัมผัสโรคในพื้นที่ที่ไม่เคยมีการติดเชื้อมาก่อนเพื่อดำเนินการควบคุม สาม มาตรการในระยะระบาด สามจุดหนึ่ง เมื่อมีการระบาดในสถานเลี้ยงเด็กควรทำ ดังนี้ เด็กทุกคนที่มีอาการอุจจาระร่วงให้แยกห้องต่างหากและระมัดระวังการปนเปื้อนจากอุจจาระของเด็กเหล่านี้ไม่รับเด็กอื่นๆเข้ามาปนและพยายามจำหน่ายเด็กที่หายและว่าโดยเร็วที่สุดเด็กที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยควรได้รับการสังเกตอาการอย่างน้อยสองสัปดาห์เมื่อจำหน่ายผู้ป่วยหมดแล้วต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในห้องเลี้ยงเด็กและป้องกันการติดเชื้อ ต้องมีการสอบสวนโรคเพื่อให้ทราบปัจจัยเสี่ยงและวิธีการแพร่โรค สามจุดสอง จัดมาตรการการรักษาให้ได้ผล สามจุดสาม จัดหาน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคและบริโภค สามจุดสี่ จัดหามาตรการการกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูลที่ถูกต้อง สามจุดห้า มีการสอบสวนโรคอย่างละเอียดโดยเฉพาะด้านบุคคลเวลาและสถานที่เพื่อหามาตรการควบคุมต่อไป สามจุดหก แนะนำให้ใช้ภาชนะปกปิดอาหารและน้ำเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจากแมลงวัน สามจุดเจ็ด มีการควบคุมและกำจัดแมลงวันและแหล่งแพร่พันธุ์ของแมลงวัน สามจุดแปด วัคซีนไม่เหมาะที่ใช้ในสถานการณ์ที่กำลังมีการระบาด สี่ โอกาสที่จะเกิดการระบาดใหญ่ ในพื้นที่ที่มีอหิวาตกโรคชุกชุมและมีประชากรแออัดโดยที่การจัดการสุขาภิบาลไม่เพียงพอย่อมมีโอกาสเสี่ยงต่อการระบาดของโรคสูง ด้วยรักและห่วงใยจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองจอมพล กดติดตามเพจ เฟซบุ๊ก กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองจอมพลติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์ไปกับกองสาธา